เป็นก้อนๆไว้คล้ายๆกับเป็นข้าว
ขายกันเลยมาขายนี่
เงินอะไรนะเงินอินเดีย ก็
อะไรก่อน
ในเขา
นั่งกินง่ายข้าวหวานอ่ะปอนหัวเนี่ยหัว
เสียดายมากเลยอ่ะ มีก้อนเดียวแก
หน้าเขาเนี่ย
ไรก้อนกันเนาะก้อนนะคะไม่ใช่เป็นลักษณะเงินเนาะคิดว่าเป็นเงินรูปีอะไรแบบนี้นะคะ เราสำถ่ายไว้วันนี้เนาะกว่าปีแล้วนะคะที่เจอที่เขาปักผมเรียบร้อยนะคะสวยงามเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคู่เนาะไปดูกัน
ไปเฮ็ดอันไหนให้ยะไปไหนเนี่ย
เอาไปเฮ็ดซังอ่ะ ยะอ๋อ จำถ่ายไว้ในนอ
โอ้ย
เหรียญเงินเนาะคล้ายๆเหรียญเงินเลยแต่ว่าเขาอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะเป็นเงินแท้ๆเลยนะคะ
ปลาของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับสาวไทขืนในช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็เจอคุณยายนะคะกำลังทำหิงอยู่นะคะ ดูใกล้ๆเลย
ยังเกี้ยงอ่ะเนี่ย
ยังเก่งอ่ะเนี่ย
อยู่เออ หนองงืด
หิงซ่อนปลานะ
สอนป่า
หิงที่เขาจะเอาไปซ่อนปลานั่นเองนะคะ
เออสอนป่าจอมน้ำน่ะกะเปิ้นมีน้ำเมก็เอาเบอร์3ตีเลี้ยงเปิ้น
โอ้ดูดิ เก่งอ่ะเนาะเก่งอ่ะทำมาหึงเอาวะ
ฮะ
ทำมาหึงเอาวะ
แค่ถึงก็ว่าไอ้มา
ทำมาเนาะ
ทำมานานแล้วนะคะทำขายก่อน
ขายเป็นชิป
ขายเป็นสิบโอ้ทำขายเป็นสิบสิบเลยนะคะ
โอ้
โอ้
ชิปในก็
แสดงว่าเยอะเหมือนกันนะ
วัน
30,000 30,000
สายตายังดีอยู่นี่
วันหนึ่ง
วันหนึ่งแล้วสองสามสองวันสามวันก็จะเดียวเขา
ทำเหรอ เนี่ยวะ
โอ้สองสอง
เท่านี้
3 วันถึงจะเสร็จเนาะ
สามร้อยเนาะ
ขายเกลือ
เออ
ขายเจอ
เออดีกันเลยช่าง
สามเหงว่ะ
ตาเลยน้องอ่ะ
พันหนึ่ง3,000 จัด
โอ้เกี่ยวว่า
3,000 จัดเนาะไม่เฮ็ดใหญ่ๆเนี่ย
ตามยาวเปียงเนี่ย
อย่างนี้ครั้งเดียวเนี่ย
เปียงนี้กำเดียว
เปียงนี่เออเปียงเนี่ยทำใส่ขอบแล้วกันนะ
ใหญ่มาก
เนี่ยโอ้ใส่ขอบอีกเนาะ
ใส่ขอบแล้วก็น่ะเออ
นี่ใหญ่ๆขึ้นนั่นน่ะ
ใส่ขอบนี่ก็
อาใส่ของมีไว้ก่ะ
มีใส่เพราะว่าเพื่อเอาตะว่าเตี้ยวเบอร์พอจำชีพมาเตี้ยวเบอร์เบียงไอ้ก็ไม่ใส่ขอบก็เออ
อัน อีเดิมมีอยู่อันนี้มันนะ
มี
หอยตื้อนั่นนี่นะ
มัน ได้ใส่ขอบเลยนี่
ทำเองอ่ะ
เอามือใส่ก็ได้
มันใส่ก็
มา
เออ
มาใส่อะไรเออ
ใส่ขอบใหญ่ๆด้วยเนาะขอบอันนั้นน่ะ
หมออยู่อ่ะใส่อ่ะ
หมอกาเพื่อ
เอานี่มือก็เลยเนาะ
ดีเลย
อันนี้ไม่อยากจะรู้มีเฮิน
มีเธอนะเฮ็ดที่ไหนเฮ็ดที่ไหน
มีเฮิร์นใส่
มีชีโนยเฮินมีตังหลง
กันใส่ขอบนี่เขาเองไงกะ
ตังน้องงึดอ๋อ น้องงึดนะคะน้องงึดอ่ะ
จะได้หวยอ่ะเมื่อ ชอนนั้นน่ะนะ
นี่ก็มากับน้องโบแก้วด้วยนะคะ
หมอกาหมออยู่ใส่ขอบแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมหน้าใสเนียนจังเลยอ่ะ
กล้องพี่เนียนหรือเปล่ากล้องพี่แอฟหรือเปล่า
ไม่เนียน ไม่เนียนกล้องหน้าใสจริงๆดูหน้าน้องนะใช้อะไรเนี่ย
จริงเหรอคะ
แต่ไม่น่าทับ
หน้าเนียนใสมากเลย
คือปกติค่ะแต่งหน้าปกติแบบนี้ทุกวันนะคะแต่ว่ากล้องของน้องนี่คือตอนนี้หน้าเละแล้วนะคะแต่งทำไมก็ไม่
โอ้ไม่เละสวยสวยยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
เคยเจ๊อยู่บ้านน้องก็นี่มันเฮ็ดไว้ขอบมันทำเปิดกันได้อยู่บ้านน้อง
เฮ้ย นั้นต้านกะ
อ๋อ
ก็นี่ยังลูกเคยอ่ะ
ป้าเอ้ยอยู่กะ
เลย มาถึงเนี้ย
เออ มาใส่ขอบแล้วก็มาขาย
มาอย่างถึงเนี้ยกันว่า
เหรอเนี่ย
เลี้ยงเมียโอ้
ป้าปี้นะกะ
เออโอ้ชอบไปไฟโอ้ปลาผู้อยู่
สานะ
โอ
นั่นนะว่ามั้นสามาวะ
บอก รายการก็
มันสา
ดูคนมีปลานั่นน่ะนี่
อ๋อไปเท่าตายโลปลาเอ้ยก็
ไปเอาธรรมะเรา
ตายอ่ะ
ตายโล
ไปวันสานะ
ตายอ่ะป้าเอ้ยก็
ก็
คะแต่ว่า
ตายเนาะ
หันชุดที่เหมือนไหวอยู่ที่บ้านจือโซ
เราเห็นยายทำฮะ
เออ
มาไหนวะเนี่ย ห้องมา
ปะปิ้นนะปะปิ้น
เอ๊ะ
บนแท้เจ้ายาย
ปะเอ้ย
ทำยังไงเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อ๋อกรีดมา
อ๋อมีเหรออันนี้เป็นปลาปิ้นเนี่ย
กรีดมาแล้วก็
ป้าเอ้ยนี่เป็นป้าเอ้ยนี่เป็นปียิงอันนี้ปียิงคี
มาใส่
ปะเอ้ยปะเอ้ยน้อง
นันนี่
เขาบอกแกอะไรกัน
ร้อนปีนี้
เออ
ปิ้นนี่
ไก่มือน้องล้วนหนูได้เนาะ
โอ้ยดูแล้วยังงงเลยอ่ะ
เออ
ไข่จับคือมาบอก
เออ
อ๋อเขาคล้องเอาไหม
เออ
ข้างล่างมา แล้วก็สอด
ตายก็คือด่านก็เดี๋ยวมันชูมือเพราะเขามีการก็ยังชูมือเท่าอ่ะ
อ๋อ
ลูกชายมันไอ้หยอดชอบขึ้นมาเมียมันสาจอดไว้เดี๋ยวนี้
โอ้กว่าจะเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ไหมนี่เป็นเอาไหมทั้งนั้นนะ
ตำสมบัติมากินดี
ไม่ได้เนี่ยไหมขายจี
ไหม
นะเนาะ
เบียงไอ้เดี๋ยวนี้จูเป็นได้ปั่นได้จ้ามา
ไม่ได้เนาะ ไม่ได้นะคะ
เอานี่มาเป็นโรเป็นโรก็มา
มาหนังเฮ็ดเนี่ย
เกี่ยวที่ไงไอ้เดี๋ยวนี้
เหมือนตั้งปั่นเอาไว้อะ
อ๋อ
ปลาปิ้นน้องเงินปลาปิ้นน้องเงินน่าปิ้นนี่น่าปิ้นหนูนี่
เออ เออ
อ๋อ
เป็นปียิงขีนั่น
เป็นน้องเงืดเนี่ย
เหมือนนี่ตัวเอ้ยเนี่ย
เขาเมเดียวกันน่ะปอดีต่างปอ
อ๋อเมเดียวกันเนาะ
สวยมากนะคะแต่เราจะไปไหลกังต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดูและนี่ดูวิธีการทำหิงก่อนหิงซ่อนปลานะคะ
เออ เออ เมื่ออยู่วันที่ก็เมื่ออยู่เมื่อโคได้มันอยู่วันที่ก็
หิงที่เขาซ่อนปลา
เออ
ซ่อนปลาซ่อนปลาปลาเวลาเขาขังหนองขังอะไรเขาก็จะไปซ่อนเนาะ
เออก็ได้อยู่ได้สามก็ไอ้ชุกไอ้ก็
แค่อันนี้อย่างเดียวแก
เมื่อหนุ่มเจ๊เจ๊
เจ๊เนาะ
แม่สายก็อยู่อ่ะมาเดียวก็เมื่อไปเท่านี้
โอ้ โอ้
เคยเนาะมีมันนี่นะ
แม่สายก็อยู่มาเลก็อยู่นะคะเคยไปอยู่มาเลมากันเนาะ
เมื่อ2 เดือนไปก็เปิดไป
ไปเอวกันอ๋อไปอยู่มาเลนะคะ
เอาไปก็มาหัวเนาะมันต้องของกันนะเนาะ
ลูกเคยมาต่อไม่ทราบอ่ะ ไม่เท่าเจ้า3 6 เดือนอ่ะเอา2 เดือนไม่เท่า2 เดือนอายุ
เอา2 เดือนเนี่ย ตามภาษาเอา6 เดือนนะว่าซัมมอเนาะ
6 เดือนนี่มาแล้ว
อายุก็คือว่า
เอาหอมหูกำข้อนี่อายุ82แล้วอ่ะ 83 เข้ามาอ่ะ
โอ้ 83แล้วนะคะโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ โอ้อายุ 83แล้วนะคะคุณยายตื่นเต้นเนาะ
เป็นสามอ่ะ
สมบัติเปิดประปันเงินสมบัติสมบัติว่าอัน
สองมัด
ได้เงินน่ะนะได้ราคานะ
ได้
เลยราคาอ๋อมีเงินเปิดห้องมาเงินซ่า
เงินจัด
ราคาเอาปัจจัยหรือ
เงินอาจยาเนาะ
เอ
ก็ตอนนี้นะคะ
ก็หินนี่ก็
เปิดกันน้องเปิดอัน
อายุ 80 ปี
เกี่ยว
นี้
เขา
เลยเชียงก็ไปที่ลูกเคยใส่ลูกเข้าไปขายเลยแช่
ก็จะได้ เงินอะไรซีบนะ
ไปเท่าไรขาย
เงินกองชีพเปิดห้องมาซ่าเมือง
ราคา
มึงจ่ายให้ช่างไอ้ไปเท่าให้ก็
ไทยอ่ะ อ๋อเบี้ยยังชีพคนชรานะคะอะไรก็คือเนาะเดินลงอ่ะ
วันนั้นไม่ให้หลายวันใส่กินกา เดินกว่า30 วัน
จ่ายได้เงิน
ใจไรเงินก็คือ
ได้เงินก็คือราคาว่ะ
ราคา
ในเปิดปัน10,000ก้อย
อ๋อเดือนละหมื่นจัดนะคะเบี้ยคนชรานะคะเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นก้อยนี่3 เดือนไหนมาปันปอก
คนท้องก็ได้เนาะ
ค่ะ
จากไหนวะ
3 เดือน 30,000เนาะ
วันนั้นนะ
น้องไม่ได้
ไม่ได้อ๋อบนก็มหาลัยนี่แก
เพิ่งได้เขาเพิ่งได้มาใช่แล้วค่ะเขาเพิ่งได้มาตอนนี้
อ๋อเขาเพิ่งท
ถึงเดือน4มากายปันช่างกาเดือน 4ออก8
ำมา
ค่ำก็เขามาปันนี่
เขาเพิ่งได้เองนะคะสำหรับคนท้องคนอะไรนะคะ
เรื่องปันที่เดือน 4เดือน7กันนี่
ก็เอาไป ลงทะเบียนไปอะไรนะคะก็จะได้เบี้ยคนท้องด้วยนะคะแล้วก็เบี้ยคนชราเนาะคนท้องนี่ก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะ คนทองอะ
เป็นคนหนุ่มก็น่ะมาตามแถวบ้านมาตามไปเท่านั้น
80 กว่านี่ยังหูตาสว่าง
จังหมอห้องกำลงเมื่อก่อนว่ะ
ฮะ
กำลำวงมาก่อนจังห้อง
กำลำวงเมื่อก่อนจะมอง
ไอ้อายชุมห้อง
มันใจไข่ๆแน่ว่าเป็นใครได้ ในที่ตั้งเงินที่ตั้งเงินห้องตัวโลใครพูด
ไอ้
จังหมอห้อง
ห้องกำลงเมื่อก่อนว่ะหมอห้องตัวห้องตัว
โอ้ยหมอ เพลงลำวงด้วยนะคะ
ใจสร้างใจมันใครฮู้ว่ะใครฮู้วะ
ใจแล้วเดี๋ยวตั้นเงินนะตั้นเงินอีกก็นะ
ใครฮู้ป้าวัดเมื่อก่อน วัดตัวโลห้องตัวโลกำลงเมื่อก่อนว่ะ
ที่ยายบอกว่า
มันใจเตี้ยว่ะเตี้ย
เคย เป็น
กำเมื่อก่อนนั่นน่ะ
เคยลำวงเมื่อก่อนนะ
เราเบี้ยหมดก่อนก็เราวงเดี๋ยวไปเท่าหมกอ่ะ
กำลงเมื่อก่อนจะ มันใจบ่าก็ได้มันล่ำบ่าก็
ลำวงเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันห้องว่า
ว่าเนี้ยก็
อายลูกอายหลานกา
มันใจสร้างแต่ที่ถ่ายลองตื้อเลย
ลูกหลานไข่หันไข่หู้ไข่หัน
ไปขึ้นก็ไล่ไหนอ่ะ
ลำบงไปมาใจบรีผ่อง
อย่าไม่จำน่ะหรอ
นางน้องก็เตียวตองลายเมืองบ่เหมือนอันเจิงกับสาวไอปี สาวปีสามีลูกน้อยแน่ เวลานี้เมื่อใจมาคงลำบงกับแม่สาวใจอำเหมือนเสียวใครลูกเลี้ยงใจเดียว หอมเตียวสะพอเตียวอาโกโก้หอมโหเพียงคอย่อยดงโหบาย
แจ้งกะ ถ้ามี บอกแจ้งแล้ว
ลำชานาตุกู อีลูโตเมนมยานเบาได้ใจเตียงน้องขอจึกแขนคอตายกับพี่น้อไม่ต้องอะไร ตายกับพี่ไปไม่ต้องอะไร พี่เอ๋ยอยู่ที่ไหน อยู่เมื่อไร น้องขอไปนี่ก็ไปจอมปีไอ้พ่อไอ้หลาน
ว่าซื่อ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 นี่
สนุกอ่ะ อัน นี้คือเป็นลำวงเมื่อก่อนนะคะ
ละมงมาก่อนนะละมงมาก่อนว่าซื่อ
ลำวงเพลงเมื่อก่อนเนาะ
เราบอกเหมือนกันไว้
ว่าซื่อว่าซื่อ
ถ้าเขาจะต้องมีแบบ เพลงลำวงแบบที่เขาตีกลองนะ
ปะเอ้ยเนาะมาเสิร์นมาเสิร์นมือนั่นน่ะนะ
ตีกลองตุงตุงตุงแล้วก็ลำวงกันเหมือนที่เราเห็นปัจจุบันนะคะแต่อันนี้เป็นคำร้องของเมื่อก่อนนะคะ สนุกมากเลย
อันเหมือนนุ่งสามตานห่วงดูอันไหว
ซ้ำซ้ำตะกาซ้ำวะ
ไอ้พวกไอ้
ใจ
นี่น้อยกันเลยเนาะ
เออ
อารตอนหนุ่มๆน่าจะสวยมากเลยนะคุณยายเนาะ น่าจะสวยนะคะ
เสิร์ชเต้ทั้งว่ะเสิร์ชทั้งว่ะ
เรียกไทยนี่เนาะ
เหมือนใช่นะ
ฮัลโหล
ของกำเมื่อชุดเตอร์ว่ามันเรียกเตอ
เดี๋ยว ไหนของกับมันก็เมื่อไข่หูเรื่อง
ว่ามันเรียกเตอลำวงเรียกเตอ
นั่นน่ะเนาะ
มา
เอาเสิร์นทางหน้าเราวงอย่างนะ
เขาออกข้างๆตะเกียว
เชิญ
มัน
ค่ะ
กับหมออ่ะ
ใครไล่ลำวงมาก่อน
หมอพี่ป๊อปอยู่ใจว่าเมื่อเขาจังเชิญจังคอนะ
โอ้เชิญกับหมอ อ๋อ
ตายลำวงมาก่อนมันเจออ่ะ
ก็เหมือนนั้นเจ้าปอมาเชิญที่บ้านน้องหรอ ลึกก็ลึกลาก็ลากัดก็กัดหนาคาหนาวก็หนาวตอนที่มีไฟมาหม้อก็ใจร้อนโอ้ชอบปอส่งขาเล่นเมนูไอ้เข้ามาเข้าอ่ะ
โอ้คุณยายแบบร้องเป็นทุกอย่างเลยนะคะ
เออ เออ
เสียงดีด้วยนะคะเสียงดีมากเลยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
เออเสียงในวัดก่อนเสียงดี บาดดีๆวันเนาะไปสู่ตัวโด
เจนอ
ไว้เดียวไอ้หนูไอ้หลาน
จ่ายวัดเดียวกันวัดเดียวกัน
ไม่นะ
ไอ้หู้อ่ะ
เปิดแค่ไข่หันเนอ
เมื่อก่อนเปิดมันซื้อนั่นน่ะ
อยู่ หมอพี่พี่พ่อพ่อนี่หมออยู่ เขาใจจังเฉินจังเฉิน
อะไรหมดน่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ
ลำวงเสียงเตอลำวงเสียงเตอว่าช่วยๆกันว่าช่วยๆไม่
ไอ้พ่อไอ้เปิดไอ้เปิดไอ้
คุณยายบอกว่าอาย
นะ
ไอ้เปิดนะไอ้เปิดเขา
คนอายนะคะอายลูกอายหลานนะคะแต่ว่าเราก็อยากรู้สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเขาลำวงยังไงแล้วก็มีคำลำวงแบบไหนนะคะปัจจุบันกับเมื่อก่อนนี่ต่างกันมากเลยเนาะแต่อันดนตรีมันนี่มันต่างกันไง
มีนะมันตังมีนะ
ดนตรีมาเมียมันนะ
ก็ยาก
มีการ
มีกับห้องนะ
ปัตยาอันต่อยป้องแป้งป้องแป้งน่ะก้อย
อัน เขาห้องเลยกัน
ต่อยป้องแป้ง
มีนั่นก้อย
บาททางเมียวนะตอนนี้ก่อนได้ใส่
ป้องแป้ง อ๋อ ไม่มีดนตรีนะคะเมื่อก่อนนะคะ
ลำวงเมื่อก่อนนะห้องเมียวห้องทางเมียวก็นะแต่มันประจำดอกห้องนะ
ลงตั้งหนึ่ง
เอาเลย
ก็
น้องโกยก็เนี่ยสอนก็มันนั่นน
ลำบงอยู
เอ่อ
ะ
เปิดมีมาที่เหมือนนั่นนะ
บ้านเรามีไผ่มีปันนวลมาดอดก็มีหู
มีลำบงแต่ละหน่วยเปิ่นเมียน
โอ้ปนวนดอนหมอ
ตินตาเนี่ยเปิ่นมีปัตยาก้อย
ลำวงเมื่อก่อน มันดอดมันดอด
ปันนวลก็หมอมันเขาเป็น
ลำวงเมื่อก่อน
มีมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะคะตั้งแต่เกิดมาก่อนหันนะหันเปิดลำวงอ่ะ
หันน่ะ
เกิดมาก็เห็นเขาลำวงกันแล้วนะคะยายบอกนะคะก็ตอนนี้อายุ80กว่า
โอ้
82
82 แล้วนะคะ
โอ้ลืมเสียงอะกะ
ลืมหมดแล้วเนาะ
ลืม82จ้าเนี่ย
เดี๋ยวโนมันเจ้ายังแบบอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยังไม่ลืม
ของกินของกินเราของเราก็ลืมอะกะ
ของกินก็หนาวของเราก็ลืม
ตา ตาใสตาก่อใสหูก่อแจง
แต่เนาะตา ใช่เนาะ
โอ้อายุ70 80ยัง
กิน
80ปลายนี่
อันดูแลสุขภาพมันจื้อทำไมแข็งแรงจัง
ก็ดูแลทีเนี้ย
กินช่างเลยกำลังดีว่ะ
แถวเฮ็ดช่างก็เฮ็ดเฮ็ดการเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดสวนก็เฮ็ด
เฮ็ดไห่เฮ็ดสวนทำไร่ทำนาทำหมดเลยนะคะ
เฮ็ดเฮ็ดสวนก็เฮ็ด
ถือว่าคนแก่สมัยก่อนแข็งแรงเนาะ
เมื่ออยู่เมษายนไปเฮ็ดสวนผักขายว่ะ อยู่เมษาย8 ปีไปอ่ะ
อยู่แม่สาย8 ปีกว่า
อยู่บ้านไหน
ปัญหามันเกิดขึ้น
อยู่มาเลเซีย2 ปีโอ้2 เดือน
2 เดือน
อยู่มาเลเซีย2 เดือนนะคะกับมาเลเซียจากมู่
มาเลเซีย
หมกคำเขต
อ๋อไปอยู่เจ้าหนุ่มเจ้านั้นค่ะ
อยู่จอมดุ
อ๋อไปอยู่กับลูกยิงลูกสาวนะคะ
ยิง หลาน
นี่
หลานก็ปอสองก็อย่า
โอ้หลานจบปริญญา 2 คนนะคะ
อันผมใหม่เนาะไปที่ไหน
ผมใหม่ก็เชี่ยวตาย
ตายแล้ววะ หนุ่มก็นี่นายนั่นนะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเล็กกังนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
บ้านนั้นบุเคเขานี่
ก็ได้มาคุยกับคุณยายนิดๆหน่อยๆนะคะ
พ่อใหญ่
เมือง
ห้อง
สนุกสนาน
ปุ
เพลง
นะคะ
นเนี่ย
ฮะ
เมืองปุนนะ
ก็ยายบอกว่าลำวงมีมาตั้งแต่ยายเกิดแล้วนะคะก็
บ้านนั้นบุเคนี่เขาอ่ะ
ตายพอได้ 4-5 ปีอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะใหม่ก็จะพยายามสอบถามข้อมูลตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวค่อยไปตามหาต่อว่ามีใครรู้ไหมว่าตั้งแต่ลำวงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยไหนกันเนาะค่อยไปดูกันนะคะ
มันตายอ่ะเนาะ
ประตูบ้านเอาประตูบ้านก็นะประตูรั้วที่เหล็กกังนะคะส่วนมากเขาจะทำแบบนี้นะก็รูรั้วนะคะรั้วตามบ้านเขาก็จะทำแบบนี้ถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้มัน ป้องกันอะไรได้ไหมมันก็ป้องกันอะไรไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าเราป้องกันแค่แบบ สัตว์ เลี้ยงต่างๆเท่านั้นเองนะคะป้องกันแบบขโมยขโจรไม่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่าเนี่ยเมื่อก่อนประตูบ้านเขาจะเป็นลักษณะเป็นไม้หมดเลย เห็นไหมทนด้วยนะคะทนด้วยอยู่ได้นานพอมันพังเสร็จก็ทำใหม่เอาไม้ทำเองนะคะไม่ต้องไปซื้ออะไรประตูเหล็กอะไรที่ไหนมาใส่เลยนะคะแต่ปัจจุบันที่เราเห็นนี่ก็คือเขาจะทำประตูบ้านเหล็กหมดแล้วนะคะเพื่อป้องกันภัยต่างๆนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำแบบนี้เองแต่ว่าเพราะว่าเชียงตุงมันเป็นก็ เป็นเมืองที่แบบสงบนะไม่ค่อยแบบ
เขามีอะ
อะไรสักเท่าไหร่เนาะก็ ไม่ค่อยมีขโมยขโจรเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนนะมีเยอะนะคะแต่ปัจจุบันที่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบให้แบบขโมยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอยู่กันแบบพอเพียงพอใช้พอมีพอกินไม่ได้แบบรวยอะไรขนาดนั้นแบบนี้เนาะ นะคะก็เดี๋ยวใหม่จะพา ท่านผู้ชมนะคะไปดูเงินเก่านะคะเงินเก่า อะไรนั้นนะคะก็คือบ้านเนี้ยบ้านเป็นบ้านของ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะแต่ว่า ลูกพี่ลูกน้องมา แต่งงานกับบ้านนี้หมู่บ้านในกังนะคะก็อยู่บ้านเดียวกันได้แหละน้าของแม่นะคะก็คือน้องของแม่นั่นเองนะคะก็พี่ชายก็แล้วกันเนาะพี่ชายของใหม่นะคะน้องของ น้องลูกพี่ลูกน้องกันนะคะก็มาแต่งงานกับที่บ้าน นี้นะคะก็เขาเรียกว่าพี่นางเนาะพี่นางก็คือเป็นพี่สะใภ้นะคะพี่สะใภ้แต่ใหม่ พี่เขาบอกว่า นานมาแล้วนะคะหลายปีมาแล้วแต่ว่าขุด ขุดเจอตรงไหนไม่รู้ ขุดเจอสมบัติเก่านะคะ สมัยไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวใหม่จะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูนะคะเงินเก่าว่าเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็นานกี่ร้อยปีแบบนี้เนาะก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะคะแต่ว่าขุดเจอกันที่ไหนอะปีลงไปไหนอะ อยู่เธอนะเหมือนอันขุดอันเจอน่ะนะอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยไตเนี้ย เนาะ
เงินเก่าว่ะเงินก้อนว่ะ
ดีนั่นนะจังหวะ มันบ้างยิ่งเยอะเลยคีย์บอร์ดทอมหมดนะ
คีย์บอร์ดทอมมาอ่ะอ๋อ
อ๋อคีย์บอร์ดน่ะ
พี่หลวงบอกว่าอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงนู้นนะขุดได้เป็นหมอดินไหมอ่ะเนาะ
เป็นก่อนนะ
เป็นหมอดินไหมอ่ะ
เป็นบ่ไอ้คุกเดียเงินก้อน
โมวันเตียกว่า
อ๋อเขาบอกว่าใส่หม้อดินไว้ด้วยแต่ว่าแตกไปแล้วนะคะ ไปสั่งเลยมาคูดทันอ่ะไปลงมาคูดสั่งหัน
ผมยังมันนะ
ขุดแมงมันอ๋อ ไปขุดแมงมันนะคะแมงมันก็คือกินแล้วมันมันเนาะเป็นแมงมันคล้ายๆกับเป็นมดอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะพี่หลวงของเรานะคะเป็นคนขุดเจอใช่ไหมไปขุดแมงมันเสร็จแล้วก็ไปเจอหลุมเอาสวัสดีก่อนค่ะ <laughs> สู้ในพี่หลวงนะคะคือพี่ชายของ ใหม่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ พี่ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องใหม่เป็นลูกพี่นะคะ เน่ๆไข่ตัวแก
เม มีแต่เนี้ย
อยากจะดูนะคะ นี่ทุกบ้านเขาจะมีตาแหลวนะคะ อันนี้ตาแหลวใช่ปะ
เจ็ดจันว่ะ
ตาแหลว7ชั้นนะคะ เพื่อนเลยเปิ้น7ชั้นปะ
ก็เฮนั่นนะ
ฮะ
เฮนหายขัด
อ๋อเฮภัยนะคะ ก็คือบังไม่ใช่บังสิ่งชั่วร้ายนะคะ ก็คือ เขาจะใส่ไว้เนาะนี่เป็นสังปกตินะ
เป็นไหนก็
ของโบราณ
ของโบราณน่ะนะ
นี่ปอบเหรอ
ปอบยออ่ะ
ปอบยอ ก็คือสมุดย่อนะคะเป๊ะว่าสังเนี่ยปอบยอเนี่ย
ก็ วาดมือของนี่นะนะ
หุย
จำช่างอะไรนะ
เนี่ย อันนี้เป็นสังเนาะ
ดังปอบมันให้อีกอ่ะ
มีบ่ฮื้อเนี่ย
ปอบยอนะ
เปิ้นห้องมาลูก
ปกติเขาปรับปี
โอ้600 ปี ปักกะตืนปักกะตืนก็คือปฏิทินนั่นเองนะคะ600 ปีเลยเอาแต่ในมาเนี่ย
เขาปักหินปีก็มี
ครัวเฮ็ด
ครัวเนี่ยครัวเฮา
อันนั้นเขาก็ทำมันสำคัญกว่ามี
มีหน้าเมื่อเนี่ยมีไหนไปเนี่ย
ไม้
โอ้600 กว่าปีเนาะ
600 ปีว่ะ
ปฏิทิน โอ้นานมากเลยอ่ะ3 เฮงปีก็มี 3,000 ปีนั่นนะคะพอไม่เข้ามาในบ้านไม่ก็เห็น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประเทศไทยอีกแล้วนะคะ นี่ มี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ โอ้ก็ งามนะคะ แต่วันนี้เป็นรูปคู่เนาะรูปคู่รอ 9พระเจ้าอยู่หัวรอ9กับพระเจ้าอยู่หัวรอ10เนาะ โอ้นะคะก็ เพราะว่าใหม่ก็จะมาดู เงินเก่านะคะ เงินเก่าที่ขุดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะเมีย หัวเราแบบมี
ก็ถ้าเราไปแค่นั้นเนี่ยไปไหนเนี่ย
เอาไปเฮ็ดซะอ่ะ
เงินก้อนมันนั่นวะ
เออ เอาไปให้ซังเหรอ เอาไปให้ซังเหรอ
ไปให้มันที่ขอโพอยู่นะ
ที่ขอโพยะอ๋อ
ถ่ายไว้
เออฉันถ่ายไว้ในนอ เราก็ไม่นึกถึงได้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าเหรียญ เงินเนาะคล้ายๆเหรียญเงินเนี่ยแต่ว่าเขา แม่เขาเอาไปทำเข็มกลัดอะไรสักอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะเป็นเงินแท้ๆเลยนะคะ
เฮ็ดแบบนี้อ่ะ
อ๋อพี่หลวงบอกว่าเป็นก้อนๆไว้คล้ายๆ กับเป็นข้าวปุกนะคะ เป็นอ้อล็อกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็
แสนห้า
ดึงเสียงเนี้ย ก้อนหนึ่งอ่ะนี่
ประมาณเงินเก่า10ตัวนะครับก้อนนี้
เงินเก่า10โต๊ะเนี่ยเนาะเงินเก่านะคะ เงินเก่าก็คือเงิน
หลายก็เลยมาขายนี่
เงินอะไรนะเงินอินเดีย
มันก็เลยมันเข้ากวนมัน
คือไปใส่เหี้ยมันก็เป็นอันนี้พวกมั่วเดิม
นี่นะคะก็ แม่เขาทำอันนี้ไปแล้วนะคะทำเข็มกัดผมไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าเป็นเงินนะ เสียดายมากเลยอ่ะ มีก้อนเดียวแกเนาะมีก้อนเดียวนี่แกเนาะ
เขาขายมาเนี่ย
ขายของเงี้ยยังว่าเลยน้ำกันเนาะ หลายก้อนกันเนาะ ก้อนหนึ่งขายแปงหวานแปงอ่ะ
ก่อนหนูผู้แชร์หนูของมันหนูค่ะ
แสนหวะโอ้ก้อนหนึ่งก็เป็นแสนนั้นนะคะใครจะเป็นก้อนนะคะไม่ใช่เป็นลักษณะเงินเนาะคิดว่าเป็นเงินรูปีอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่นะคะก็เห็นเป็นก้อนๆไว้นะคะลักษณะเป็นเงินนะคะ
แชร์หนูค่ะ ก่อนหมูจังอ่ะมันก่อนหมดก่อนนั่นน่ะ
ห้องเงินคนที่มาเสีย
เงินก้อนมาก่อนเป็นจังเอานั่นน่ะเนาะ
ขึ้นมาวะ
เอาเราสำถ่ายไว้วันนี้เนาะ
อันนี้ก่อนอ่ะอันไหลไม่ก่อนนั้นนี่น่ะ
เสียดายเตี่ย มันมีโทรศัพท์ลงมานั่นน่ะเนาะ กับสมัยกี่ปีผ่านมาอ่ะ
อ้าว
นั่นแต่ว่าฟังอ่ะ10 ปีไปอ่ะค่ะ
10 ปีไปอ่ะติดเจอนะ
โอ้นี่เกือบบ้านนี่
10 กว่าปีแล้วนะคะที่เจอที่สมัยโทรศัพท์อะไรก็ยังไม่มีนะคะยังไม่มี
ปีไปเลย
เอายาดัน
เข้าที่เชียงตุงนะคะ
นั่นดอก
ก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะคะแต่เอาไปทำเครื่องประดับ ที่เขาปักผมเรียบร้อยนะคะสวยงามเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เป็นเงินแฮปมาตีเป็นเงินนี่นะ
นี่ของเก่า มาตีเป็นเงินน่ะเปิ้นผสมทั้งทางก็เนาะ
ผสมกัน
ทำสมซะนะ
นี่เงินแจๆน่ะเนาะ
มันเจ็ดนะเขา
โอ้สวยอ่ะ
ไปให้เส้นนะ
นี่นะคะของเก่านะคะของเก่ากับเฮด150,000เนาะ
ไปให้
ก็ไปทำอีก150,000นะคะก็เป็นก้อนโอ้แปลกใจมากเลยอ่ะ
ก้อนหนึ่งได้ก็อีเนาะมีสามอ่ะขันอ่ะ
ม่วนเอ
ล็อกกันนะล็อกกันนะ
ออะยิบจ้ะ
ไปเนาะ
ก่อนให้ขันไปกันเนาะ เลย ขันไป
โอ้ มีได้ก้อนกันเนาะ
ไป10 ก้อนไปฮะ
สิไปอัน
10 ก้อนคำเดียวก้อนกับอีกคำเดียว
หน่อยอันใหญ่ เหมือนกวางขี้โบนี่แซ่
กวนขี้โบ ไปล้อมล้อมล้อมน่ะนะใส่มอยอ่ะ
ตอนกินมากอ่ะกินมาก
ใส่มอตอมเนี่ย
เหมือนก้อนขี้ม้าอ๋อเหมือนก้อนขี้ม้า
ใช่ว่า
คุณจะมากักเอาเองเนาะ
เหมือนก้อนขี้ม้านะคะก็เป็นก้อนๆแล้วก็10 กว่าก้อนเลยนะคะ
อ๋อ ปัจจุบันแล้วนะ จำนะ
ที่ขุดมาเนาะโอ้
มาละ
มันทำ
มาละ
ลักษณะ
ป้าครัวจะป้าแกครัวมาครัว
น่าจะเป็นของเก่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายทวดทาสอะไรไปเนาะก็
ก็มือปีไม่ตุยกะผมมาละ
น่าจะฝังไว้อะ น่าจะฝังไว้อะเนาะ
ใส่หมอที่งมใส่
ใส่หม้อดินแตกก็ว่า
เดี๋ยวก็นะ
เปียกเนาะ
อ๋อ
หม้อดินแตกอ่ะแล้วใส่หม้อดินไว้นะ
เงินของเก่าที่แบบปอยตุยลายเขาอะ
เจนอ
จ้าที่ปอตุ้ยโย
ให้มาเก่าเนี่ย
ให้มากล่าวบนฝังไว้เป็นโก้ขโมยนะเนาะ
ที่ถือ ใช่ ให้มาเก่านะ
เมื่อก่อนขโมยน้ำรอ โอเคนะคะขอไปกินก่อน
ขายป่ะหันเขาเอง
วันนี้ว่าวันนี้12ไพ่ว่ะ
ที่เขาขายอ๋อ
ใจเนาะ ใจ
ค่ะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะน้องใหม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะถ้า
เราว่าเลย เราก่อว่าเลย
ก็คือเราได้เห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้ววันนี้นะคะได้พูดคุยกับคุณ
วัวขาก็มันตัวก้อย
ก่อนหนึ่งก็อันไหนเดี๋ยวก็เป็น
ยายนะคะอายุ 80 กว่านะคะแล้วก็ท่านได้
แต่แค่นะ
ร้ องเพลงรำวงให้เราฟังด้วยนะคะร้องเพลงรำวงอันนั้นคือเป็นเพลงรำวงตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ
ที่มาถือ
ได้ถามคุณยายแล้วนะคะยายก็บอกว่ารำวงเนี่ย
คุณเลยแค่ ต่างสาม
มีมาตั้งแต่ท่านยังไม่เกิดแล้วแบบนี้นะคะแต่ไม่แน่ใจว่ามีมาสมัยไหนนะคะก็มี
ปีหนึ่งก็อยู่อะไร
พอไอ้แกมเปีย
พี่
กูที่เข้ามือเอาแกมันคือจังบอก
ท่านหนึ่งนะคะก็อยากรู้ว่ารำวงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย
ชื่อน้ำตังมาเลยจ้าเปียละสองของอ่ะลืมไปอ่ ปังมากนะ
สมัยไหนแล้วนะคะใหม่ก็
เดี๋ยวไปช้อนเขาอะสอบเปียร์ช้านี่
พยายามสอบถามให้อยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้สอบถามต้องสอบถามคนที่อายุประมาณ100 ปีขึ้นไปเนาะถึงจะแบบรู้นะคะว่ารำวงเนี่ยเกิดในสมัยไหนแล้วแบบนี้เนาะ
วัน
ก็ได้มาเห็นของเก่าของอะไรด้วยนะคะแต่น่าเสียดายมากที่เราไม่ได้เห็นเป็นก้อนเงินเป็นก้อนๆอ่ะเนาะถ้า มาเห็นของเก่าของอะไรก็จะ เอามาให้ท่านผู้ชมนะคะได้ชมกันนะคะแต่อันนี้คือแบบโอ้ได้ขายไปหมดแล้วนะคะก็ลืมคือไม่มีแบบให้ชมแล้วเนาะก็คือเขาบอกว่าจะเป็นก้อนๆไว้นะคะก้อนๆแล้วก็มีเหมือนหลุมเหมือนจานอะไรเล็กๆที่มันเป็นหลุมข้างในแบบนี้เนาะ <coughs> โอเคกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาแล้วนะคะ นะ
มาก่อนเมื่อนี่
ถ้าชอบคลิปนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืม
ไม่ใช่อยู่เฮือนก่อน
มากะพี่ป้องอ่ะ
กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ได้กินเนี่ยกะก็พี่ได้กินเนี่ยมา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะไว้เจอกับ
มาที่เหมือนไรมาเวลาเนี้ย มาต่อมา
มาเมื่อไรวะ
สาวในขืนสาวไทยขืนนะคะไม่ใช่ สาวไทยขืนในคลิปหน้าเลยนะคะไปแล้วนะ
เอาไว้นะไหม
นั่งเลยเหอะ
คะสวัสดีค่ะไว้เจอกัน
เนาะพอแล้วเนาะ
คิดปูนี่เนาะ
ในพรุ่งนี้นะคะ
ได้อะ